เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมในเกม Resident Evil Village นะครับ มาเล่นกันต่อเลย โอเคครับ เราก็ นั่งเรือครับ โอเค สตาร์ทเครื่องครับ ไป โอเค ถ้าพายเรือน่าจะนานกว่านี้ หวังว่าเราจะไม่เจอกับปลายักษ์อีกนะ ตลอดระหว่างทาง แต่นั่งเรือแล้วใจวิววิว <laughs> โอเคครับ จอดตรงนี้จอดตรงนี้ ลงตรงนี้ นั่นแหละ ไปครับ จะไปไหนต่อกันดีอะ มีตังค์อยู่ 18,000แม็กนัมก็ใช้หมดแล้ว ต้องเอา รูปปั้นสตรีทองคำไปขายนะ ลองดูว่าได้ตังค์เท่าไหร่ ขายกับพ่อค้าเนี่ยแหละ โดยรวมนี่ผมมองว่าเล่นซ้ำก็ไม่เบื่อนะ ฟาร์มของเรื่อยๆ
Naturally.
มันเป็นเรื่องปกตินะ แน่นอนอยู่แล้ว ขายของมาเลย 20,000 ครับ รูปปั้น สตรีทองคำ ไอ้ยา
You would part with this? No, I'm more than happy to purchase it. I've procured some new items for you, Mr. Winters.
มีของใหม่ๆเหรอ ของใหม่ๆคืออะไร ไหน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 ของใหม่ๆ อันนี้ปืน เอาอะไรเดีย 21,000 จะเพิ่มอัตราการยิงนะครับ เอาไปดิ
Delighted to. Please come again.
โอเค เราอัปเกรดแล้ว เราก็ไปไหนต่อดี โอเค ตอนนี้เราก็ฟาร์มเรียบร้อยนะ น่าจะไปทางหลักได้ละ แต่ไปทางหลักดีกว่า ไปตามทางที่ไฮเซนเบิร์กมันบอก มันจะมีเสาตั้งอยู่ ตอนแรกมันไม่มี โรสรอนายอยู่นะ นี่ไง ตามทางนี้ การแสดงต้องดำเนินต่อไป ตรงนี้เราจัดการ น่าจะจัดการหมาได้แล้วแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่มาดูของอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย นี่ไง พลาดได้ไง ตรงนี้มีไก่ให้ยิงอีกไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม เกิดเราเสียเลือดเนื้อพวกนั้นน่าจะกินได้นะ แต่จริงๆก็ต้องปรุงสุกก่อนแหละ โอเคอันนี้ดึงมาแล้ว อันนี้ก็เก็บหมดแล้วนี่หว่า ดูแล้วทรงแล้วไม่น่าจะมีอะไร เดินดูตรงนี้ตรงนี้มีอะไร โอเคไม่มี นึกว่าของ ก็เดี๋ยวรอเดือนตุลาคมนะครับ ก็จะมีเกม Far Cry 6 ผมชอบนะเกมที่มันมีซับไตเติลภาษาไทยอ่ะเล่นเพลินดี ถ้าเครื่องผมเล่นได้ ไม่หน่วงมากก็จะลองซื้อมาเล่นนะครับ Far Cry 6 หรือชื่อไทยไกลตะโกน6นั่นเอง เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ของครับ เศษเหล็กขึ้นสนิม เกือบมองไม่เห็นซะแล้ว มีอีกไหม มันต้องตาดีๆนะเนี่ย ตาดีๆ ตาไม่ดีก็มองไม่เห็น ระเบิด โอเค ขอให้โชคดีนะจ๊ะ วิทางนี้อะไรเนี่ย ลองไปนอกเส้นทางได้ไหม เฮ้ย อะไรกันนะเนี่ย <laughs> ผมนี่ชอบไปนอกเส้นทางอะ ไม่รู้เป็นอะไร เฮ้ย ระเบิดเต็มเลยอะ ผมว่าแล้วต้องเจอตัวอะไรแน่นอน ค่อยๆค่อยๆไป เหมือนโดดอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเนี่ย ตอนนี้ต้องเอาลูกซองมาครับ อย่าไปโดนใช่ไหม มันล็อกจากอีกด้านหนึ่ง เราเดินข้ามได้ไหม น่าจะเดินได้อะได้ครับ ต้องเจอกับหมาป่าแน่เลย sniper ซุ่มยิงใส่บรรจุลูก เฮ้ย อะไรวะ ตายสิ ตายสิ ต้องการเนื้อ โอเคสำรวจครับสำรวจ ฟาร์มเพลินๆนะเนี่ย ลืมภารกิจหลักเลยที่ต้องมาช่วยลูกครับ เฮ้ยเสียงใครวะ ใจเย็นใจเย็น โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งแหลกอย่าเพิ่งแหลกอย่าเพิ่งแหลก เฮ้ยไอตัวใหญ่ ไอตัวใหญ่ ยิงก่อนดิ โอ้โห The Executioner ยิงสิ แม่เจ้ามาแล้ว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 ไปแล้ว ระเบิดระเบิดระเบิด อิสแท็บ วางแท็บไว้วางแท็บ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งดิโอ้โหล่วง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  ล่วงล่วงล่วงชิบหายกระตุกอะไรตอนนี้ ฮิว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  โอ้ frame rate ร่วง frame rate ร่วงเจอไอตัวนี้ไป frame rate ร่วงเลย ยิงเข้าไปดิยิงเข้าไป เออไปดิ เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ เอาไปดิ วิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ว มันจะโหลดอะไรตอนนี้เนี่ย ดิ บึ้มไปบึ้มไป บึ้มไปอีกลูกนึงอีกลูกนึงอีกลูกนึงผมวางไว้ให้คุณเลย อีกลูกนึงไปเร็วมามามา เฮ้ยมาแล้ว โอ้ my god ผมว่ามันวิ่ง มันจะพังออกมาไหม อ๋อมันอยู่แต่ในอาณาเขต เอาไงดีเอาไงดี เอ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งกระตุก วางระเบิดวางระเบิดวางระเบิด กระโดดลงมาแล้วกระโดดลงมาแล้ว วิ่ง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  เฮ้ยกระโดดลงมาหายแล้ว ยิงไอ้พวกนกไอ้พวกนกให้หมดสิ้น บึ้มไป กี่นัดถึงจะตายเนี่ย กี่นัดถึงจะตาย กี่นัดถึงจะตายเอ้ยจะโดนเสียบ ครับมีอะไรครับไม่หมด โอ้กระโดดกระโดดอย่าเพิ่งกระโดดอย่าเพิ่งกระโดด โอ้เยอะจริงๆเลยตรงนี้ ตายสักทีตายสักทีตายสักที โอ้ ตายสักทีเว้ย พวกเองมาเยอะเกินอ่ะ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ขวานคริสตัลยักษ์ ไม่น่าเชื่อว่าอีธานจะขนไปยังไง อุปกรณ์เครื่องมือเก็บไม้หมด งานนี้รวยงานนี้รวย รวยเรา อ๋อมีหลายอัน โอเค มันล็อกไปกี่อันเนี่ยโอ้โหแหล่งเนื้อ แหล่งเนื้อชั้นยอด คุ้มจริงๆที่มาที่นี่ครับ ขาดเนื้อปลา นี่มันแหล่งเนื้อชั้นยอดเลยครับ โอ้ได้เนื้อปลา โอ้โหเก็บมาให้หมด เต็มป่าวะ โอ้โหแล้วตรงนี้เก็บไม่ได้อีกแล้วเหรออยากเก็บอะ โอ้โหเนื้อปลาชั้นยอดครับ เฮ้ยนี่อะไรอ่านดูสิ วันที่8กรกฎาคม วันนี้คือวันที่พ่อค้าผู้ร่าเริงแวะมา เขาเอาหนังสือพิมพ์เก่าๆมาให้ฉันเสมอ ฉันรู้ว่ามิรันดาห้ามไม่ให้เราอ่านแต่ข่าวสารจากโลกภายนอกมันช่างน่าตื่นตาตื่นใจ หนังสือพิมพ์ฉบับล่าสุดมีสิ่งหนึ่งที่ฉันสนใจนั่นคือบทความเกี่ยวกับบริษัทยาสักแห่ง จำชื่อไม่ได้แล้วแต่ตาสัญลักษณ์ของมันดูคุ้นมากก็คืออัมเบร่าเอง โอเคครับ มันคือสัญลักษณ์เดียวกับที่อยู่บนถ้วยของยักษ์ ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าฉันเห็นสัญลักษณ์แบบเดียวกันนี้เป็นภาพวาดอยู่บนผนังถ้ำด้วย ภาพของร่มที่ส่องแสงนั้นโดดเด่นมาก ทำไมถึงมีเครื่องหมายบริษัทภายนอกอยู่ที่นี่ได้ อยากรู้เหลือเกินว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับผู้ชายที่เคยอยู่ที่นั่นเมื่อหลายปีก่อนไหม ไม่ละฉันคงคิดมากเกินไป ใช่เลยอะ เทวทูตของคุณพ่อนิโคล่า โอ้โหรวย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  เฮงเฮงเฮงละคลิปนี้ ใส่ลูกใส่ลูกใส่ลูก อย่าเพิ่งกระตุกนะอย่าเพิ่งกระตุกนะ คุณได้ปลดล็อกมันแล้ว ยอดเยี่ยมจริงๆเอาเฮ้ยมาจากไหนวะ โอ้โหนี่หันแห่กันมาเหรอเนี่ย มาสิมาสิมาสิ โอ้ยมาหลายตัว เร็วเร็วขึ้นมาเร็ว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  มาเร็วมาเร็ว ลูกซองไปไปไป สองตัวไปสิ ไปครับ ลุกมาลุกมา ขอบคุณที่เอาของมาให้ถึงที่นะจ๊ะ ตรงนี้ก็มีระเบิดอยู่อะ แต่เราไม่ได้ใช้ น่าเสียดาย ช่างมัน โอเคครับเดี๋ยวเราลองเดินดูรอบๆก่อน โอเคตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ผมว่าผมไปได้แล้วแหละ เล่นทีกระสุนหมดเลยอะ ใส่ลูกก่อน โอเค ไปครับกลับไปหาพ่อค้าก่อน ได้ของก็ต้องไปฟาร์มกันสักหน่อยถูกไหม โอเคไปทางนี้ครับ มี frame rate ร่วงเป็นบางจังหวะนะเนี่ย
Welcome, Ethan.
ยินดีต้อนรับอีธาน เอาอะไรดีอะ เพิ่มพลังชีวิตขึ้นของย่าง3รส ความเสียหายที่ได้รับเมื่อป้องกันลดลงอย่างมากโดยถาวร ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นโดยถาวร เอาอะไรดีอะ ปลาเรามีแค่1อันนี้เมนูนี้ทำไม่ได้ วัตถุดิบไม่พอ ปลาที่ดีที่สุด ไม่ได้ ได้แต่เมนูเนี้ยซุปเนื้อหมู โอเคกดเลย โอเคเอาวัตถุดิบวาง
Thank you. Now to cook.
เอาละซุปเนื้อหมู เป็นไงเป็นไง ทำอาหารกันเถอะ มีเสียงทำอาหารด้วย
Apologies for the wait.
โอเค
Here's your share.
ความเสียหายเมื่อเรามือยกกาด ก็จะได้รับ
<laughs>
ก็จะลดลงนะครับ
I wouldn't mind having that again. You have an eye for quality. Thank you.
โอเคเอ้ยเราลืมเลยของที่ขาย
Naturally.
นี่น่าจะเป็นเพื่อนคนเดียวของอีธานนะเนี่ย <laughs> โอ้โหขวานยักษ์ได้30,000อะไรมันช่างดีได้ขนาดนี้ รวมแล้วเป็น50,000ครับ
Splendid! Do you know its worth?
รู้มูลค่าของมันไหมหรือเปล่า ขายปืนขายปืน
This is all an investment, Ethan.
นี่เราซื้อนี่ อัปเกรดอาวุธครับ
Hmm? What?
แล้วก็
Ah, it's fine. All finished.
เรามีตังค์อยู่50,000ใช่ไหม ซื้อมาเลย30นัดครับ
Uh-huh.
โอเคซื้อมา
<laughs>
ไม่ซื้อก็แย่
Good day, then.
บอกตรงๆ โอเคครับเราก็ เดี๋ยวเซฟก่อน แล้วเดี๋ยวเลือกสถานที่ไป โอเคไปครับไป เซฟเสร็จแล้วเรียบร้อยไปครับ ลุยกันต่อเลย เบอร์1เราตั้งเป็นอะไรดี โอเคครับเรามาถึงตรงนี้ละถึงเวลาต้องไปต่อโชคดีไปตามทางนี้ครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เลือกกระสุนก่อนเลือกอาวุธ เลือกอะไรดีอ่ะ อันนี้ละกัน ปุ่มลัด อันแรกเลยอันแรก พวกนี้มันอยู่เป็นกลุ่มใช่ไหม โอเคกระสุนระเบิด โอเคเปลี่ยนเป็นกระสุน ตอนนี้เราใช้กระสุนอะไรอยู่ ระเบิดแสง เราใช้เป็นระเบิดละ เฮ้ยอะไรวับ โอ้ ทำไมตรงนี้คนเยอะจัง คนโดนเสียบอย่างกับลูกชิ้นเลย จะบอกว่านี่เป็นถิ่นของพวกมัน ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้โหเยอะเว้ยเยอะเว้ยเยอะเว้ย มาดิมาดิ หัวแบะหัวแบะเลยอะหัวแบะเลย มากระโดดมา เฮ้ยกระโดด ติดคริติคอลด้วย กัน โอ้ยหัวแตกพอดี จังหวะดี อีกลูกนึงใส่ไปก่อน แตกหนึ่ง นั่งอะไรตรงนี้เฮ้ยอะไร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  เข้ามาก็พร้อม รัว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  โหรัวรัวรัวเลยอะ ผมตกใจนี่รัวไม่หยุดเลยนะ เฮ้ยมันยังไม่หมดหรอวะเนี่ย อุ้ยมีธนูมีธนูด้วย มาดิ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  Headshot ฟันไป กระสุนไรเฟิล เหมาะมากกับสถานการณ์แบบนี้ ยังไม่หมดเหรอวะเนี่ย หมดไวๆหมดไวๆ เตรียมตัวขึ้นไปขึ้นไป มีถังระเบิดด้วย ถังน้ำมันครับ อะไรอีกวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไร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  โอ้ย นี่แน่ยิงไปเลย ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ตายซะ ตายหมดยังตายหมดยัง อยู่ไหนอีกวะตัวยิงธนูเนี่ย เฮ้ยเจอแล้ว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  หัวแตก หัวแตกเลย เราก็เดินลงไปข้างล่างครับเผื่อมีของให้เก็บ เมื่อกี้มันตาย3ตัวใช่ไหม ขอบใจที่ drop ของให้นะ ยอดเยี่ยม ตังตกก็เอาครับ เฮ้ย จะเจอพวกมันอีกเหรอเนี่ย โอ้โห สนามรบที่นี่น่าจะมันครับ เอาอะไรดีอะ ปืนพกไปก่อน โอเคลูกดกครับลูกดก มา มีเกือบ100 นัด เข้ามาเลยไม่กลัวแล้ว เฮ้ยมีกล่องอะไรให้เรา
How do I get this door open?
ฉันจะเปิดประตูนี้ได้ยังไงกันเนี่ย มัน คือเราต้อง หมุนข้อเหวี่ยงใช่ไหม สุดไรเฟิลเก็บมา ใส่ลูก จะบอกนะว่าต้องเปิดพร้อมกัน เกมนี้ไม่ใช่ Resident Evil 5 นะ เฮ้ยโอ้โหแป๊บเดียวพวกมาเลยอะพวกมาเลย นี่แน่หัวเราะหัวเราะ โอ้โดนจาม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหโดนโดน โดนโดนโอ้ตาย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  ฮิวตัวเองก่อนฮิวตัวเองก่อน วิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยท่าน ระเบิดไปตามมาตามมาตามมา อุ้ยไม่โดนไม่โดนโดน นี่แน่ตายไปตายหมู่ซะ หมดยังหมดยัง ยังเหรอยังเหรอ อยู่ไหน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  เฮ้ยอะไรเนี่ยคำรามคำรามรอบสอง โอ้ยังไม่จบยังไม่จบ เอาระเบิดไปกิน โอ้ยโดนโดนโดนโอ้มันอึดขึ้นนะเนี่ย ตายไปตายไปดิ หัวแตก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 ก็ยังดิ้นได้ ลุกมาไม่ต้อง ลุกมาก็นอนต่อไป โอ้ยไม่จบไม่สิ้นสักที ทำไมมันเยอะขนาดนี้ ปีนเข้าไปครับ ไปเปิดประตู น่าจะได้ละ จะบอกนะว่าพวกมันจะมาอีก พอแล้วพอแล้ว สำรวจรอบๆก่อน มีของอะไรให้เก็บไหมดูเหมือนว่าไม่น่าจะมีแล้ว มาเยอะๆนี่ผมน่าจะคราฟพวก กระสุนระเบิดนะ หรือไม่ก็ระเบิดขว้าง ไปครับ ทางนี้จะนำพาเราไปไหนต่อ เป็นอีกปราสาทหนึ่งเหรอเนี่ย ป้อมปราการครับ เรามาที่ป้อมปราการ เปิดไป โอ้โห ของให้เราเก็บด้วยครับ ต้องมีอะไรรอต้อนรับเราอยู่แน่นอน อย่างนี้ก็เซฟก่อนครับ มีระเบิดด้วย ฟันไป โอ้ย มีแต่ระเบิดให้เก็บ โอเค เดี๋ยวเซฟเกมก่อน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ